สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับหน่วยต้นไม้ใช่ไหมคะ วันนี้คุณครูหยงจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับการดูแลต้นไม้ค่ะ แต่ก่อนที่จะไปเรียนนะคะ คุณครูมีนิทานมาฝากเด็กๆค่ะ นิทานเรื่องต้นไม้ที่รักนะคะ จากสำนักพิมพ์รวมพลังรักการอ่านค่ะ เรื่องจากคุณวนิดาเสียมเนียมนะคะ ภาพสวยๆก็คือคุณปิติพรวัฒาธิยาพรค่ะ เอาละค่ะ มาอ่านกันเลย มาฟังกันเลยค่ะ ฉันคือต้นไม้ สูงใหญ่ใบหนา ทุกต้นมีค่า มารู้จักกัน พูดถึงต้นไม้ มากมายหลายพัน คุณค่าอนันต์ ปลูกกันทุกที่ อย่างเช่นมะพร้าว เนื้อขาวน้ำมี หนูรู้จักดี ใบรีเรียวยาว มะม่วงมะขาม ไม้งามเนื้อขาว รดน้ำเร็วเข้า ติดดอกออกผล พันไม้นานา คุณค่ามากล้น ปลูกขายไม่จน สร้างบ้านสร้างเมือง ตั้งแต่โบราณ นานแล้วลือเรื่อง ไม้ มากเต็มเมือง เลือกใช้ตามใจ แต่พอต่อมา เวลาเปลี่ยนไป ผู้คนโค่นใช้ ต้นไม้หมดลง เป็นเพราะมนุษย์ ขุดตัดถางพง ต้นไม้ลดลง ไม่ปลูกทดแทน ฉันคือต้นไม้ ไม่คิดโกรธแค้น ถ้าปลูกทดแทน ฉันแสนดีใจ เป็นแหล่งต้นน้ำ ชุ่มฉ่ำเย็นใส ผู้คนทั้งหลายได้ใช้ยังชีพ หนูเห็นประโยชน์ โปรดช่วยรักษา ต้นไม้มีค่า อย่าคิดทำลาย จบแล้วค่ะเด็กๆ เป็นยังไงบ้างคะ ในนิทานพูดถึงอะไรบ้างนะ ใครจำได้ อ๋อ ต้นไม้มีค่า อะไรอีกคะ ให้ปลูกต้นไม้ใช่ไหมคะ อะไรอีกนะคะ อ๋อ มีคนตัดต้นไม้ด้วย อ่าใช่แล้วล่ะค่ะวันนี้นะคะคุณครูจะพาเด็กๆไปรู้จักการดูแลต้นไม้กันค่ะ มาค่ะเด็กๆเรามาดูแลต้นไม้กันค่ะต้นไม้นะคะเด็กๆก็เป็นสิ่งมีชีวิตเหมือนกับคนเราก็ต้องการอาหารเหมือนกันนะคะอาหารของต้นไม้นะคะก็จะคือนี่เลยค่ะ น้ำนะคะเด็กๆน้ำแล้วก็แสงแดดค่ะเด็กๆแสงแดดทำให้ต้นไม้นั้นสังเคราะห์แสงให้มีใบเป็นสีเขียวๆนะคะ อ่า ต้นไม้มีทั้งต้นไม้ใหญ่และก็ต้นไม้เล็ก นี่เลย มีดินค่ะเด็กๆมีดินไว้ปลูกต้นไม้ในดินจะมีแร่ธาตุและสารอาหารต่างๆจะมีปุ๋ยด้วยนะคะเด็กๆให้พืชนั้นได้เจริญเติบโตต้นไม้เจริญเติบโตแล้วก็หลักๆคือคือ น้ำนะคะที่ไปช่วยเลี้ยงต้นไม้ให้ต้นไม้นั้นเจริญเติบโตค่ะ แล้วก็มีแสงแดดค่ะเด็กๆที่ทำให้ต้นไม้นั้นสังเคราะห์แสงมีใบสีเขียวๆให้เด็กๆได้เห็นเพราะถ้าไม่มีแสงแดดต้นไม้ก็จะมีไม่มีใบสีเขียวให้เราได้เห็นนะคะ เด็กๆอยู่บ้านเด็กๆก็ดูแลต้นไม้ได้นะคะหมั่นรดน้ำพรวนดินแล้วก็ใส่ปุ๋ยให้เขานะคะเด็กๆแล้วก็พาเขาออกมาเจอแสงแดดบ้างนะคะ และหากโลกของเราไม่มีต้นไม้นะคะ คนสัตว์ก็จะอยู่ไม่ได้ค่ะเพราะจะทำให้โลกนั้นร้อนขึ้น เมื่อไม่มีต้นไม้สัตว์ก็ไม่มีที่อยู่อาศัยไม่มีร่มเงาให้บังแดดบังฝนคนก็เช่นเดียวกันค่ะก็จะร้อน อยู่อาศัยไม่ได้นะคะแล้วเมื่อมีฝนตกมา ไม่มีรากของต้นไม้คอยยึดเกาะหน้าดินน้ำก็จะทำให้น้ำนั้นท่วมบ้านเรือนค่ะ ไม่ดีเลยใช่ไหมล่ะคะถ้าไม่มีต้นไม้จะทำให้เกิดภัยแล้งแห้งแล้งแล้วก็เกิดน้ำท่วมคนสัตว์ก็จะอยู่ไม่ได้นั่นเองค่ะเอาละค่ะคุณครูนะคะมีกิจกรรมให้เด็กๆได้ทำร่วมกันกับคุณครูค่ะไปปลูกพลูด่างกันค่ะเด็กๆมาค่ะเด็กๆมามาวันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปปลูกต้นไม้แบบง่ายๆกันค่ะเด็กๆในวันนี้นะคะต้นไม้ที่เราจะปลูกนี้เลยต้นพลูด่างค่ะเด็กๆแล้วก็จะมีนะคะ น้ำ ขวดหรือแก้วก็ได้นะคะ ถ้าง่ายๆรักโลกก็นำขวดมาตักได้นะคะ แบบคุณครูแบบนี้นะคะ อ่าเอาละค่ะ นำต้นพลูด่างนะคะ ปลูกง่ายๆ ใส่ลงไปในแก้วหรือภาชนะที่เราเตรียมไว้นะคะ และเด็กๆก็นำน้ำเทลงไปค่ะเด็กๆ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ต้นไม้ที่เราปลูกก็จะอยู่กับเราและช่วยฟอกอากาศให้เราด้วยนะคะ เอาละค่ะเด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับการดูแลต้นไม้ไปแล้ว มาทำกิจกรรมกันค่ะ ให้เด็กๆนะคะ ไปหยิบหนังสือธรรมชาติรอบตัวเล่มนี้นะคะ เด็กๆขึ้นมาเลยค่ะ แล้วก็เปิดมาเลยนะคะ เปิดมาที่หน้านี้นะคะ หน้าสี่นะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยเปิดด้วยนะคะ หน้าสี่ค่ะเด็กๆ เราดูแลรักษาต้นไม้ได้อย่างไร เอาละค่ะ ดูนะคะ คำสั่งเขาบอกว่าให้อ่านคำคล้องจองตามครูและเขียนคำตามรอยประ แล้วระบายสี อ่าเอาละค่ะ เด็กๆดูนะคะ ในภาพจะมีคำคล้องจองแล้วก็รูปภาพใช่ไหมล่ะคะ เรามาอ่านคำคล้องจองกันนะคะเด็กๆ คำคล้องจองนี้คำคล้องจองต้นไม้ที่รัก ให้เด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ ต้นไม้ช่วยโลกสวย เรามาช่วยกันรักษา รดน้ำ พรวนดิน ดายหญ้า ต้นไม้มีค่า อย่าทำลาย อ่าทีนี้มาฟังคำสั่งอีกรอบเขาบอกว่าอ่านคำคล้องจองตามครู และเขียนคำตามรอยปะแล้วระบายสี เมื่อกี้เด็กๆอ่านไปแล้ว ทีนี้เรามาเขียนคำตามรอยปะค่ะเด็กๆคำว่าพรวนดินอ่าก็เด็กๆก็เขียนตามรอยปะไปเลยนะคะ อ่าเขียนไปเลย พรวน ดิน ให้เขียนตามรอยปะนะคะ เอาละค่ะ ให้เด็กๆไปเขียนต่อให้เสร็จนะคะเด็กๆและระบายสีมาให้สวยๆเลย ให้เด็กๆไปทำแบบฝึกหัดให้เสร็จแล้ว อย่าลืม ส่งผลงานมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ